วันนี้แล้วสินะซิลเวอร์แฟรงค์วันที่ลูกศิษย์ของเองจะมาแทนที่ข้า ใช่แล้วอะตอมิก แต่ก่อนอื่นข้าต้องตามมันกลับมาก่อน กลับมาจากสมาคมปีศาจหรอ กลับมาจากหมู่บ้านโคโนฮะ ผิดเรื่องละไอ้แฟรงค์ อ้าวเหรอ เอาดีๆ แฟรงค์เองจะตามมันกลับมายังไงข้าได้ข่าวว่ามันกำลังล่าฮีโร่ระดับ S อยู่ด้วยข้ารู้ ตอนนี้มันกำลังออกนอกลู่นอกทางข้าจะสั่งสอนมันด้วย ลุงคิวโชริเคน หมัดสายน้ำทลายหิน ให้มันได้ตาสว่างด้วยน้ำมือของข้า และตอนนี้ไม่ว่ามันจะอยู่ไหนข้าก็สามารถอัญเชิญมันมาได้ ด้วยพลังของตัวดำอัญเชิญ โอเคอะตอมิก ไว้เจอกันใหม่ กูไปเติมตังค์เอาตัวดังแป๊บ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็เตรียมตั๋วดำมาแล้วนะครับ 240 ใบ เพื่อที่จะอัญเชิญนักล่าฮีโร่กาโร่นะครับ มันจะให้อารมณ์แบบซิลเวอร์แฟงเลยนะครับ แบบทำมืองิงๆงอๆหน่อย สไตล์สำนักหมัดสายน้ำทลายหิน แต่ออกมาแล้วก็ถือว่าหล่อเท่มากๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปสุ่มหากาโร่กันเนี่ย ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าในเมื่อกาโร่ตัวเนี้ยต้องมารับหน้าที่แทนอะตอมิกที่เพิ่งกลายเป็นตำนานไป ส่งผลให้คุณผู้ชมหลายๆ คนรวมทั้งผมคาดหวังกับตัวกาโร่ไว้มาก เพราะงั้นเราจะทำให้อะตอมิกแล้วก็เพื่อนๆทุกคนไม่ผิดหวังในตัวกาโร่นะครับ เดือนที่แล้วตอนซอมบี้แมนเข้าวันแรก ผมสุ่มหาและอัพพลังขึ้น 1 ล้านตั้งแต่วันแรก พลัง 1 ล้านใน 1 วันนี่ถือว่าสุดแล้วนะครับ แต่กาโร่ต้องสุดกว่าครับ เพราะว่ามาแทนอะตอมิกของเราอย่างน้อยเลยนะครับ ต้อง 1.5 ล้าน ใช่ครับ ฟังไม่ผิดครับ วันแรกกาโร่ของผมพลังต้องอย่างน้อย 1.5 ล้านครับผมเพื่อที่จะตอบสนองความคาดหวังของทุกคนและตัวผม ถ้าพร้อมแล้วก็อัญเชิญกาโร่มาเลยครับ 10 ใบแรกไปครับ มานักล่าฮีโร่กาโร่มาหาปู่ซิลเวอร์แฟงซะดีๆมาถึงปู 2 ตัว อย่าเพิ่งได้ใจไป เก็บคำพูดนี้ไว้บอกกาโร่นะ โอ้โห สปริงมัดแต่นะฮะ เป็นหนึ่งในตัวที่โดนกาโร่ล่านะครับ โดนกาโร่ตบแตกไปนะฮะไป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 ฮึบ10 ใบแล้วครับ 20 ใบต่อเนื่อง รีบหากาโร่มาหาเถอะ มาแล้ว โอ้ย รอบนี้มาแต่ 20 ใบเลย คิดอยากจะต่อสู้กับปีศาจระดับฮีโร่ให้สะใจสักที ไอ้ครั้งแรกที่ผมได้ตั้งแต่ 20 ใบแรก โอ้โหโคตรดีใจ นี่สินะ ความรู้สึก ของคนดวงดี ผมสุ่มมาเป็น10 ตัว ทั้งตัวตั๋วตู้แดงหรือว่าตัวตั๋วตู้ดำ นี่เป็นครั้งแรก ที่ผมได้ตั้งแต่ 20 ใบแรกทุกคน ไอ้ใจชิบหายเลย โคตรสุด โอ้โห น้ำตาจะไหล วันนี้ผมมาว่ะทุกคน
くたばれ。
やるね、この大予言ってのは。
เฮ้ย20ใบแรก ผมไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยครับมันมีสินะ วันที่ผมไม่เกลือแถมโชคดีช็อกจริงทุกคนเปิดใช้ combo นะฮะกาโร่กับซิลเวอร์แฟง combo สำนักมาใส่น้ำทลายหินนะฮะโอ้โหดีใจจัดเลยทุกคน โอ้โห ฮีโร่นักล่าที่มีวิชายอดเยี่ยมโอ้ย โล่งแล้วครับรอบนี้ไม่กดดันแล้วทุกคนได้มาแล้วอ่ะดูดิโอ้โหยืน act อย่างหล่ออ่ะครับนี่นะเหมือนมะ โอ้ดีใจจริงว่ะ20ใบอะครับทุกคนแต่ถึงเราจะดวงดีเราก็ต้องสุ่มต่อให้ครบ180ใบเพื่อที่จะเอากาโร่ตัวการันตีอีกตัวหนึ่งนะครับจะได้เอาเศษมาอัพดาวให้โหดๆนะฮะไปต่อครับ30ใบแล้วถ้าได้อีกสักตัวขนาดสุ่มนี่คือแบบผมร้องลั่นบ้านแน่ๆเมื่อกี้ก็ลั่นบ้านอยู่แหละไม่รู้แม่กับยายตื่นไหมตอนนี้ตี 4กว่านะฮะไปต่อครับ40ใบแล้ววู้ฮู้ไม่กดดันเลยทุกคนปกติผมแบบจะลุ้นมากนะฮะนี่คือแบบผมปลดล็อกแล้วอ่ะทุกคนชิลจัดนะครับโอ้
地獄の吹雪
นี่เป็นครั้งแรกตั้งแต่สุ่มกาชามาเลยนะฮะที่เราไม่ต้องรู้สึกกดดันใดๆเลยนะฮะต้องมานั่งลุ้นแบบเอสเอสเอสมาสักทีสิวะสุ่มแบบชิวๆไปเลยครับมาอีกตัวนี่จะดีมากเลยนะกาโร่ขออีกตัวละกันก็ไม่ได้โลภเท่าไหร่หรอกแต่ขออีกตัวได้ไหมอะครับ
といった方
รู้สึกว่าจะได้ tank top Black Hole เยอะผิดปกตินะครับมาทำไมตัวปากดี
そんな殺気に気づかれて
เฮ้ยลูกศิษย์อะตอมิกมาแล้วนะครับ EI 120ใบแล้วครับ มาแล้ว กาโร่ตัวที่2ฉันต้องเรียนพิเศษขอกลับก่อนได้ไหมจักรพรรดิเด็กครับอันนี้ไม่มีประโยชน์เลยนะฮะเพราะไม่ได้ใช้แล้วตก meta ไปแล้ว
1位の人来てないんだ。
สาย combo speed ไปต่อครับไปครบ180ใบมาอีกสักตัวเถอะนากาโร่นะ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 มาอีกสักตัวเถอะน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 ะกาโร่มาอีกสักตัวนะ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 
必要性がない。
ได้ปีศาจคาแมนตั้ง4ตัว อย่าเล่นตัวดิกาโร่คุงขออีกตัวได้ป่ะ
ヒーローとやらを殲滅すれば
อึบอึบอึบอีก20ใบครบการันตีแล้วเหมือนว่าจะไม่ได้กาโร่อีกตัวนะแต่ไม่เป็นไรแค่นี้ผมก็ happy แล้วครับแค่นี้ก็รู้สึกสุดยอดแล้วชิวๆฮะ จะมาอีกตัวก็ได้ไม่ถือ โอ้ยไม่มา
獣王はいかなる相手でも決して。
ปั๊บ ครบ180ใบแล้วครับแต่ว่าความโลภเข้าครอบงำอ่ะทุกคนไหนๆดวงก็มาขนาดนี้แล้วขอสุ่มต่ออีกสักหน่อยได้ป่ะเผื่อจะได้กาโร่อีกสักตัวไปแล้วครับไม่จบที่180ใบ190ใบมาแล้ว เอาแล้วมึงโลภมากลาภหายไม่กายหงิดเอาแล้วครับเอ้ยสีม่วงมาแล้วกูได้ลุ้นแล้วตอนแรกสุ่มแบบชิวๆแต่กลับมาตื่นเต้นอีกแล้วโอ้200ใบแล้วเฮ้ยกาโร่หากแพ้ก่อนการต่อสู้ไม่ว่าจะลองอีกสักกี่ครั้งผมก็ไม่มีวันเปลี่ยน
早速調査を始めます。
อันนี้เขาพูดของใครอ่ะทุกคน
風神客。
あんたらは死体の山をどう処理するかだけを考えていればいい。
ไอ้โอ้โหโซนิกไม่น่าเลยน่าจบที่180ใบโอเคจบที่200ใบผมไม่ไปต่อแล้วครับ <laughs> พอแล้วพอแล้วฮะโลภมากเดี๋ยวได้ลาภหายแน่ไปเอาตัวการันตีกันเถอะครับนี่ฮะ รับให้หมดเลย รับให้หมดเลยครับ5เศษเอานี่นะครับอัญเชิญครบ180ครั้งได้กาโร่1ตัวนะฮะแต่เรามีแล้วก็เปลี่ยนเป็น40เศษไว้อัพดาวนะครับมาครับผมจะสามารถอัพพลังกาโร่ขึ้น 1.5 ล้านภายในระยะเวลา1วันได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันครับมาลุ้นกันนะทุกคนมาครับกาโร่พลังมีเพียงแค่
ああ、期待してるぜ。化け物級の。
19,914 เท่านั้นนะครับเราจะขึ้นสู่ 1.5 ล้านได้หรือไม่เริ่มจากอัพเวลกันเลยครับ ไปครับเตรียมไว้แล้วนะครับเตรียมของไว้แล้วแถมของบางอย่างเราก็ย่อยมาจากอะตอมิกด้วยนะครับ กาโร่นี่ได้สืบทอดเจตนารมณ์จากอะตอมิกโดยแท้เลยนะครับเนี่ย อัพเวลรัวๆครับ โอ้โหโอ้โหอัพรัวๆอัพขนาดนี้ เวล40แล้ว ดื่มอีก โอ้โหกาโร่บอกท้องกูแน่นแล้วโว้ย โซดาเต็มท้อง เวล65ทุกคน มาครับ ยังไปได้เรื่อยๆครับ พลังบวกมา 20,000 พลัง 600,000 แล้วเวล85แล้วไปฮะขึ้นเวล89พลังบวกอีก 24,000 ขึ้นเวล96ครับ นี่ฮะผมเตรียมของทำกรอบแดงให้นักล่าฮีโร่กาโร่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปครับผม พลังบวกมา 29,000 ต่อไปไปที่ skill กันต่อเลยครับฝึกฝนครับฝึกวิชาฝึก skill ให้กาโร่ เฮ้ยปลดล็อกดาวน์กันดีกว่า นี่ฮะ ไปครับ1ดาวไปครับ2ดาวได้ passive มาแล้วนะ2ดาวไปต่อครับ3ดาว เอาเศษหมดต้องแลกครับเพื่อที่จะขึ้น4ดาวนะฮะขาดอีก40เศษนี่นะฮะกล่องเลือกสากลไปแล้วครับแลกไปเลย75อันแต่เราจะแลกเศษฮีโร่มาแค่40อันพอนะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเอาแค่4ดาวพอกาโร่อาจจะไม่ได้ขึ้น5ดาวในตอนนี้นะแต่ขึ้นในเร็วๆนี้แน่นอนเอา4ดาวไปก่อนพลังบวกมาอีก 34,000นะฮะมาอาวุธลับในการขึ้น5ดาวเราให้ซอมบี้แมนไปแล้วนะครับเพราะงั้นกาโร่จะขึ้นได้เพียงแค่4ดาวเท่านั้นนะครับแต่ไม่เป็นไร 730,000 และพลัง1ล้านถึงแน่นอนแต่เป้าหมายของเราคือ 1.5 ล้านครับทุกคนเอา skill ต่อครับ ทุกตัวละครที่กายหงิดคิดจะปั้นต้องสุดตั้งแต่วันแรกที่เข้านะครับตั้งแต่ชั่วโมงแรกที่เข้าด้วยซ้ำนะฮะ ไปครับกาโร่ใช้ได้ยาวๆนะครับผมปัจจุบันยังเป็น meta ในเซิร์ฟจีนอยู่เลยนะฮะกาโร่ในตอนนี้เป็นตัวที่โหดและครบเครื่องมากๆนะครับใช้ได้ยาวๆเฮ้ยสมุดม่วงหมดอัพ skill ต่อไปได้ไม่เป็นไรกายหงิดเต็มพร้อมไปแล้วนี่นะฮะกล่องตำรา skill แลกตำรา skill สายต่อสู้ของกาโร่100เล่มอีก100เล่ม ทั้งหมด600เล่ม เพื่ออัพ skill กาโร่เพียงคนเดียว เตรียมพร้อมไว้แล้วครับเตรียมพร้อมไว้แล้วครับทุกอย่างในการคำนวณทุกอย่างฮะ ไปฮะกาโร่ ไปฮะฝึกวิชาไป ขาดอีก160เล่มว่ะ skill ยังได้แค่ขั้น13ว่ะทุกคนแบบนี้มันจะถึง 1.5 ล้านไหมเนี่ยแต่ยังมีลุ้นอยู่ครับผมเตรียมท่าไม้ตายขั้นสุดยอดไว้แล้วจะเป็นตัว boost พลังชั้นเลิศนะฮะไปต่อกันที่ประวัตินะฮะ ได้เศษกาโร่5อันสวยทักษะอัพเลยครับอันนี้ต้องใช้ระยะเวลาในการฟาร์มนะฮะต่อไปครับดาวม่วงครับอันนี้รุ่นพี่อะตอมิกทำไว้เลยนะเราเอาของที่ย่อยจากอะตอมิกมาอัพดาวม่วงให้กาโร่นะครับงั้นกาโร่จะอัพดาวม่วงได้สุดมากพลังจะขึ้นยับยับดูครับปึ๊กบวกยับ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  เอาแปว แย่แล้วทุกคนเศษม่วงลืมไปมันต้องใช้เศษม่วงโอ้โหและเศษม่วงต้องใช้ระยะเวลา 2-3 วันในการฟาร์มว่ะแย่เลี้ยวทุกคนอย่างนี้จะถึง 1.5 ล้านไหมเนี่ยอันนี้ไม่ได้อยู่ในการคำนวณลืมคิดตรงนี้บวกพลังเยอะมากโอเคต้องข้ามตรงนี้ไปนะครับ สวยแล้วไม่เป็นไรเรายังมีท่าไม้ตายอยู่นี่เลยอัพไปเลยครับ เสื้อกาโร่อัพจนสุดใบในการอัพที่ได้มาจากการย่อยอะตอมิกไปครับ จนเลเวล96ค่าใช้จ่าย 700,000 โกแล้วไงเพื่อกาโร่ พลังขึ้นมา 46,000 นะครับต่อไปอัพดาว ขึ้นมา 17,000 ขึ้นมา 8,700 ตรานักบวชของกาโร่ เอาสุดเหมือนกันเวล96เหมือนกันครับ 770,000 เงินเกือบหมดพลังขึ้นมา 48,000 สวยอัพดาวต่อปัก บวกมาอีก 18,000 บวกมาอีก 9,000 ได้อีกดาวบวกมาอีก 9,000 เท่าไหร่แล้ว 920,000 แล้วครับทุกคนท่าไม้ตายสุดท้ายที่จะเพิ่มพลังกาโร่ให้อย่างมหาศาลสิ่งที่อะตอมิกได้ทิ้งไว้ให้กับคนรุ่นหลังนั่นก็คือกาโร่นั่นเองกาโร่จะมาสานต่อตำนานของอะตอมิกเลยได้สิ่งนี้ไปนะครับอุปกรณ์ชุดเซ็ตนักดาบสุดโหดครับ6ดาวกรอบส้มออฟโคตรสวยชิ้นแรก พลังขึ้นมา 75,000 ชิ้น 2 พลังขึ้นมาอีก 63,000 ชิ้น 3 พลังขึ้นมาอีก 63,000 ชิ้นสุดท้ายพลังขึ้นมาอีก 37,000 รวมเป็น 1,160,000 ตายแล้วขาดตั้ง 340,000 มันมีที่อัพใหม่นี่ว่ะการ์ด buff ฟังก์ชันใหม่ของ One Punch Man อ่ะใส่การ์ด buff โจมตีไปปัก บวก 11,000 ได้อยู่ บวกเหลือ 2% โอ้บวก 1,100 ตายแล้วชิ้นนี้ไม่มีว่ะโอเคครับอัพดาวเลยฮะพลังโจมตีปักบวก 9,000 ปักบวกอีก 9,000 ดาวผมเยอะแต่เหลือ67ใบแล้ว บวกอีก 9,000 ขึ้น4ดาวไปเลยบวกอีก 9,000 ครับขึ้น5ดาวไปครับบวกอีก 9,000 พลัง 1,220,000 แล้ว ขาดอีก 280,000 คือที่ผมคำนวณไว้ตอนแรกอ่ะมันน่าจะถึง 1.5 ล้านแบบเฉียดฉิวเลยเว้ยเพราะว่าเรามีวัตถุดิบในการขึ้น 3 ดาวม่วงจากอะตอมิกแล้วไงและการที่เราขึ้น 3 ดาวม่วงเนี่ยพลังมันจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะครับที่เหนือการคำนวณของผมนะฮะผมดันลืมเศษม่วงกาโร่มันต้องไปฟาร์มครับแล้วฟาร์มวันหนึ่งมันได้ประมาณ 5 อันครับการที่จะขึ้น 3 ดาวม่วงต้องใช้ประมาณ 20 เศษครับหาได้วันละ 5 เศษอีกประมาณ 4-5 วันตอนนี้ได้เพียงแค่ 1.22 ล้านเท่านั้นนะขาดประมาณ 280,000 นะครับยังมีทักษะให้อัพอีกด้วยนะ 1.5 ล้านยังไงก็ถึงเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มอีกสักหน่อยละกันครับทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้กาโร่ของเราด้วยนะฮะสืบทอดตำนานต่อจากอะตอมิกครับใส่เซตนักดาบของอะตอมิกเลยนะนี่มันชุดอะตอมิกชัดๆอย่างโหดนะครับ5ดาวทั้งเซตเสื้อ6ดาวกรอบส้มออฟสวยออฟตรงฟาร์มเลยครับ ปล่อยบอทฟาร์มเลยครับปล่อยฟาร์มไปยาวๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันแรกจะไปใกล้เคียง 1.5 ล้านได้มากสุดเท่าไหร่ โอเค ฟาร์มก่อนนะ โอ้โหชุดเดียวหมดดงว่าไงอาจารย์แฟรงค์ได้ข่าวมาตามผมกลับเหรอฮะว่าไงอาจารย์แฟรงค์ อ๋อนี่อ่ะโอ้โหทีเดียวหมดดง ฟาร์มแบบเดียวดิครับแบบนี้ขอตัวไปฟาร์มทักษะก่อนนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเจอกันหลังจากที่ผมฟาร์มไปประมาณ3ชั่วโมงตอนนี้พลังของกาโร่ผมก็ 1,500,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เป็นยังไงครับทุกคนผมบอกแล้วว่าต้องทำให้ได้อย่างน้อย 1.5 ล้านตอนนี้ก็มี 1,510,834 แล้วนะครับพลังขนาดเนี้ยตั้งแต่วันแรกที่เข้าอะครับโหดกว่านี้มีอีกไหมสุดกว่านี้มีอีกไหมผมไปอัพทักษะมานะครับนี่ไปฟาร์มทักษะมาประมาณ3ชั่วโมงพลังเลยขึ้นมาเป็น 1,500,000 จนได้นะครับยังไปได้ต่ออีกนิดนึงนะครับพอดีว่า 7 โมงเช้าแล้วตอนเนี้ยจากที่สุ่มตอนตี 4ตอนที่ผมนอนฟาร์มทักษะอยู่บนห้องผมก็อาบน้ำเปลี่ยนชุดเตรียมนอนแล้วนะฮะนี่เราก็ลงมาฟาร์มเศษกันต่อนะครับฝึกขั้นพิเศษเอาเศษม่วงกาโร่มาอัพดาวม่วง
S 級ヒーロープリプリプリズナー、
ปะ ยังไปต่อได้อีกนิดนึงครับเดี๋ยวฟาร์มเอาเศษม่วงแป๊บ
あなたに会え。
กดข้ามเลยครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา นี่ฮะ1เศษม่วงของกาโร่เราสามารถฟาร์มได้3ครั้งต่อวัน ครบ3ครั้งแล้วครับผม นี่ถ้าดวงดีก็จะได้เศษทองมาขึ้น5ดาวด้วยนะครับแต่เศษม่วงได้ชัวร์ๆอยู่แล้วอันหนึ่งและนอกจากที่ผมอยากจะทำดาวม่วงให้กาโร่ไวๆแล้วผมก็อยากให้กาโร่ของผมขึ้น5ดาวทองไวๆนะครับเพราะงั้นเราจะฟาร์มวันละ6ครั้งนะครับครั้งที่4จะเสียเพชร120เพชรจ่ายไหวไปเพื่อกาโร่ที่สืบทอดเจตนารมณ์ของอะตอมิกกายหงิดนะครับไปครับ ไม่ได้เศษทอง ครั้งที่5 260เพชรจ่ายไหว ได้เศษทองมาอีกอันนึงสวยสวยสวย380เพชรครั้งสุดท้ายแพงสุดปกติคนเขาไม่ค่อยกดกันนะอันนี้แต่ผมกดครับผมรีบฟาร์มกดทุกวันบอกเลยวันละ6รอบ มาดูกันนะครับว่าพลังกาโร่ของเราจะขึ้นไปได้อีกเท่าไหร่เรามี6เศษม่วงของกาโร่แล้วขึ้น1ดาวม่วงเลย ปึ๊กพลังเพิ่มขึ้นมา 6,600 ปึ๊บกดล็อกอีกปักพลังเพิ่มมาอีก 4,000 กดอัพรัวๆครับ 1,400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  1,100 1,100 1,100 400 400 400ครับผมขึ้นมาอีกเกือบ 30,000 เลยนะครับกลายเป็น 153,897 แล้วนะครับนี่ขนาดขึ้นแค่1ดาวม่วงนะถ้าเกิดเราขึ้น2ดาวม่วงเนี่ยจะได้ค่า stat ค่าพลังเยอะกว่านี้เยอะนะฮะ3ดาวม่วงนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับขึ้นยับสุดท้ายนี้ผมก็ทำตามที่พูดได้นะครับกาโร่ผู้ที่มาสืบทอดเจตจำนงของอะตอมิกของผมก็มีพลังถึง 1,538,970 ตั้งแต่วันแรกที่เข้าเลยนะครับสุดกว่านี้มีอีกไหมครับทุกคนก็น่าจะต้องใช้เวลาประมาณ4ไม่ก็5วันนะครับในการอัพกาโร่ขึ้น3ดาวม่วงหลังจากอัพเสร็จเดี๋ยวผมจะมารีวิวความเทพของกาโร่ผู้ที่มาสืบทอดเจตจำนงของอะตอมิกและสานต่อตำนานของอะตอมิกว่าโหดแค่ไหนรอดูกันได้เลยนะครับว่านักล่าฮีโร่กาโร่ของกายหงิดจะโหดขนาดไหนในวันนั้นรอชมฮะแค่วันแรกก็ 1.5 ล้านแล้วอะครับทุกคนสุดเกินโอ้โหกาโร่เต็มเมืองเลยโอ้เซิร์ฟผมนี่เทพทูเยอะนะฮะสุ่มกันเต็มบ้านเต็มเมืองเรามาหาอะตอมิกกันนะครับขอบคุณนะครับคุณลุงอะตอมิก เดินหนีเฉยโอ้โหมารยาทมีไหมเนี่ยอะตอมิกลูกรักกายหงิดขอบคุณนะครับคุณอะตอมิกที่มอบเซนนักดาบสุดโหดให้ผมใส่จนทำให้ผมมีพลังถึง1,500,000ขอบคุณมากๆครับคุณอะตอมิกไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวผมกาโร่จะสืบทอดความโหดของลุงอะตอมิกเอ้กูพูดยังไม่ทันจบเลยอะตอมเฮ้ยเดี๋ยวเรามาคุยกับลูกศิษย์ของอะตอมิกกันนะครับอีไอรอนฝึกฝนตัวเองฉันจะไม่ยอมถอดใจง่ายๆมาปะชันกันเถอะท้ากาโร่สู้เฉยเลยอะก็มาดิครับว่าจะเอามือจากการล่าฮีโร่แล้วแต่ในเมื่อ EI ท้ามาก็ต้องจัดให้สักหน่อยนะแม้ว่าจะเป็นลูกศิษย์อะตอมิกก็ไม่ไว้หน้านะครับ เปิดด้วย ultimate skill ปัง390,000เกือบตายนะครับตีกระดูกหักสีเหลืองตวัดดาบกลับมาโชะเชะ ต่อยกลับไป passive นะครับ700,000ทีเดียวล่วงเลยนะครับอีไอรอนก็ขอโทษด้วยนะอีไอรอนแม้ว่านายจะเป็นศิษย์ของอะตอมิกแต่พอดีว่าฉันก็เป็นศิษย์ของซิลเวอร์แฟรงค์เหมือนกันเพราะงั้นการที่ศิษย์เอกของอะตอมิกมาท้าผมดวลผมก็มิสามารถออมมือให้ได้นะอีไอรอนเอ๋ยโทษที ไอ้น้องแตกไว้ดิเดี๋ยวเขามาเห็นศพอีไอรอนหนีดีกว่าทุกคนไปแล้วจ้า
I come and go like a rah rah round. They don't want it to be going on on on. I'm coming back with the money in the bag. The rubies in my lap, yeah, I'm running for the cash. I come and go like a round round round. Putting in the work like I'm.